เข้ามาใกล้ๆโคตรแรง มาดิโอ้โหเขาเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โหแล้วบังเกอร์อันนี้ก็ช่างแหม กระเด็นไปโคตรไกลอ่ะ โอ้โหน้องดูดิดูดิดูดิ โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยน้องพี่ไม่ชัวร์นะครับว่าพี่จะจับได้หรือเปล่านะกลัวน้องจะกดทัวร์ก่อนนะครับ ต้องยิงถึงประมาณ10 นัดเลยนะครับไม่รู้น้องจะทน damage ได้หรือเปล่าเนาะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะลองยิงเขาเลยเนาะแนะนำนะครับถ้าหาเจอก็ให้ฆ่าไปเลยนะแบบนี้คือจับไม่ได้แน่นอนเนาะก็ยิงทิ้งไปเลย ไหนๆจับไม่ได้แล้วก็นะยิงทิ้งแม่งเลยปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะจับกันเลยนะแต่ก่อนจะจับก็ต้องชุบก่อนเนาะพอเอาชิปของน้องนะครับใส่ไปในนี้นะให้น้องเขาวิ่งเข้ามานะเนี่ยใกล้จะสลบแล้วนะครับ หันหลังให้แบบนี้ชัวร์ครับใกล้จะสลบแน่นอน เรียบร้อยคอยระวังดีๆเดี๋ยวหลบลูกปืนจากน้องๆเขานะครับปุ๊บปั๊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 บปุ๊บยิงหนีจึ๊บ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 หยุดปุ๊บปักปืนปั๊บยิงตุ้ม
Bass in your face.
ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมดออนไลน์ ก็อยากจะบอกนะครับไม่ว่าจะโหมดออนไลน์หรือออฟไลน์การเล่น ก็เหมือนกันนะครับ <laughs> ต่างกันก็ที่บรรยากาศภายในเกมเท่านั้นเองที่ออนไลน์นะครับมันก็จะสามารถเจอกับผู้เล่นอื่นได้นะครับส่วนออฟไลน์ก็นะ จะเล่นแค่คนเดียวนะครับ ก็วันนี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะฮะ มาทำลูกดอกยาสลบนะครับ ที่ต้องบอกว่าเป็นลูกดอกที่ทำประสิทธิภาพได้แรงที่สุดเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับก่อนจะไปเนาะ ขอปั๊มสีให้กับเจ้าเจบาวตัวเล็กก่อน นี่เจบาว <laughs> น้องก็ให้มานะครับ นี่นะครับมันคือลูกดอกตัวนี้นั่นเองนี่เลยนะครับ สามารถ craft ได้ที่เลเวล เดี๋ยวนะ สูงนะครับแป๊บหนึ่งนะ สามารถ craft ได้ที่เลเวล96นะครับพร้อมกับอานเจ้ากีก้าเลยนะ ลูกดอกอันนี้นะครับวัตถุดิบในการ craft ก็จะมี ลูกดอกสีแดงนะครับแล้วก็หินเหล็ก2อันแล้วก็ เชื้อแมงกะพรุนนะครับ โอเคเราเปิดเครื่องแล้วก็ craft กันเลยนะครับน้องๆเอานะครับพี่จะ craft จะมาทั้งหมด33นัดนะฮะ ก็สำหรับลูกดอกตัวนี้พี่บอกเลยว่า damage ของเขาไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับคือ damage แรงมากแล้วก็มากที่สุดเลยนะครับ มากๆมากๆมากๆเลยนะครับ พี่พูดผิดปะ <laughs> มันทำค่าสลบได้สูงมากๆครับแหมพูดผิดนะไม่ใช่ damage แรงมากๆนะครับก็แรงกว่าลูกดอกอันนี้อีกนะครับ แต่ว่า จะให้พี่ confirm เลยพี่ก็ไม่กล้านะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันก่อนดีกว่านะครับว่าระหว่างลูกดอกยาสลบกับลูกดอกอันเนี้ยอันไหนจะทำค่าสลบได้สูงกว่ากันนะครับ สำหรับปืนของพี่นะครับ damage ก็อยู่ที่ 1,100 นะครับเช่นเดียวกับธนูของพี่นะ ธนูของพี่ก็น่าจะ damage อยู่ที่ 987 นะครับ พี่เห็น เอ้า แล้ว เอ้า อาเจนพี่ มันไปบิน ไล่เทราโนดอนทำไมอ่ะ เอ้า เฮ้ย มึงไปบินไล่เขาทำไมอ่ะ เอ้าอุตส่าห์จอดอยู่ที่บ้านเท่ๆนะ พี่ปรับเป็น passive ไว้ไม่ใช่หรอเดี๋ยวเช็คก่อนครับ เฮ้ย อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โหกำลังคุยเรื่องลูกดอกอยู่เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ คุยเรื่องลูกดอกอยู่ดีๆแกเป็นอะไรเนี่ย อ๋อธรรมชาติพี่ไปปรับไว้ที่ธรรมชาตินะครับแหมธรรมชาติเขาเป็นสัตว์ดุร้ายไง โอเคนะครับตอนนี้อัดสีดำให้เขาอยู่นะแต่ไม่รู้นะครับอัดยังไงมันเป็นสีเขียวแบบนี้นะ <laughs> อัดสีดำนะครับแต่เป็นสีเขียวนะโอ้อุตส่าห์จอดแบบเท่ๆนะหน้าบ้านนะ ไอหมอนี่โอเคครับเดี๋ยวเอากิฟฟินของเราจอดก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับว่ามันจะทำค่าสลบได้สูง หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวัดกับลูกดอกแมงกะพรุนนะครับว่าลูกดอกชนิดไหนนะครับ ทำค่าสลบได้สูงที่สุดนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปกับเจ้าอาเจนของพี่นะครับแป๊บหนึ่งนะขอจัดระเบียบสังคมก่อน โอเค ตรงนี้น่าจะดีนะ โอเคนะ ไม่ต้องไปไหนแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกับเจ้าอาเจนของเรานะครับ เดี๋ยวนะน้องอาเจนของพี่อยู่ไหนอยู่นี่ เอาละ ชึบ โอเคเดี๋ยวเราเอาน้องอาเจนของเรา drop ของทิ้งก่อนเนาะ ของในตัวก็โอ้โห โคตรเยอะ drop ไปก่อนเลยนะครับสิ่งที่จะทำให้เจ้าอาเจนของเราหนักเนาะ เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บใหม่นะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ไงก็ drop ไปเถอะ โอเคฟ้าบ ไม่ได้ drop ทิ้งนะ drop เก็บมาใช้นี่แหละน้องโอเค เดี๋ยวมาว่ากันเรื่องลูกดอกต่อนะครับ อ่ะเอาละกลับมาเรื่องลูกดอกต่อนะครับก็สำหรับธนูนะครับ damage อยู่ที่987นะครับเดี๋ยวลองมาใส่ ลูกดอกยาสลบดูนะครับ damage จะเหลือเท่าไหร่นะครับเหลือที่132เนาะส่วนลูกดอกอันนี้ลองมาใส่ที่ sniper damage อยู่ที่100นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปกับเจ้าเจนของเรานะครับไปกันเลยฮะ ก็สำหรับสัตว์ที่พี่จะทดลองนะครับในการยิง เพื่อทำค่าสลบ เช็คนะฮะก็เป็นจะเป็นเจ้ากีก้านะเดี๋ยวเราจะไป เช็คกับเจ้ากีก้านะครับว่า1ดอกนะครับสำหรับ sniper นะครับที่ใช้ลูกดอก ไอเป็นลูกดอกยาสลบที่ craft ได้ตอนเลเวล96นะ มันจะทำค่าสลบได้แรงแค่ไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น เฮ้ยเลเวลเยอะไปเนี่ยไอตัวหินกิ้งอะ เราต้องหาจับด้วยนะครับเจ้าตัวหินกิ้งเนี่ยเอาไปใช้ในงานกิจกรรมนะครับวันอาทิตย์นี้นะนี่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 น้องเจ้ากีก้าตัวนี้เลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะลองเอา sniper นะครับเปิดก่อนเลยเนาะเอ้ยธนูก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราจะยิงอัดไปเลยนะฮะโอ้โหมันดุนะแล้วมันก็วิ่งไวด้วย โอเคยิงไปแล้วนะครับ1ดอกนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าค่าสลบจะขึ้นเท่าไหร่เนาะสำหรับเจ้ากีก้านะครับ ค่าสลบขึ้นประมาณ800นะครับ สำหรับเจ้ากีก้ากูกลับแล้ว <laughs> วิ่งแล้วมันตามพี่มาเปล่าไม่รู้แต่พี่วิ่งก่อน อือหือ โอ้โหตกใจไว้ก่อนนะฮะประมาณ800นะคร่าวๆถ้าให้พี่เดาก็น่าจะ1,100นะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะ ถ้าเป็นลูกดอกอันนี้ โดนปะ โอเค โดนแล้วนะครับ ประมาณ 1,200 1,300 1,000 โอ้โหประมาณ 1,500 เลยนะครับลูกดอกของเราเนาะ โอเคนะครับลูกดอก 1,500 นะครับ เอาละเดี๋ยวลองมาใช้ sniper กระบอกนี้กันบ้างนะครับ มาดูซิว่ามันจะทำค่าสลบได้เท่าไหร่เนาะ ไปใกล้ๆหรือไกลๆดีวะ มันก็เสี่ยวเหมือนกันนะ โอเคโดนแล้วนะครับ 1,500 1,600 1,700ทำได้ 1,700 นะครับ โอ้ 1,700 นะฮะถือว่าทำค่าสลบได้สูงกว่าธนูเหล็กนะครับสำหรับปืน sniper นะครับที่ใส่ลูกดอกพิเศษอันนี้นะครับโอเคก็เท่ากับว่า ปืนน่ะน้องมันมี damage 2,000 กว่าเลยนะสำหรับ sniper นะครับถ้าเรามีปืนที่ damage แรงพี่ว่าค่าสลบคงจะ 2,000 เลยนะน่าจะประมาณนั้นนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ สรุปได้แล้วนะครับว่า sniper นะครับเป็นปืนที่สามารถทำค่าสลบได้สูงกว่าลูกดอก แมงกะพรุนนะครับแต่ว่ามีข้อแม้นะครับจะต้องใช้เป็นลูกดอกพิเศษนะครับที่ craft ได้ตอนเลเวล96นะค่าสลบมันถึงจะสูงแบบมากๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นน้อง เอาละครับน้องๆมันยังอยู่ที่เดิม โอเค เหลือ 30,000 กว่านะครับตอนนี้เลือดของมันนะเอาละในเมื่อยังอยู่ที่เดิมแบบนี้ก็เจอสิครับน้อง ขึ้นกระบอกแล้วก็ ยิงไปเลย ตุ้มไม่โดนว่ะ ทำไมกระสุนเดินทางช้าจังวะ นี่อ่ะเข้าเต็มเต็มมา เราใช้ นี่บังเกอร์ของใครเนี่ยไม่รู้นะเป็น บังเกอร์ก่อนโอ้โห กระเด็นพี่บอกเลยว่ากระเด็น มาสิมาสิเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆโคตรแรง มาดิโอ้โหเข้าทีเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหแล้วบังเกอร์นี้ก็ช่างแหม กระเด็นไปโคตรไกลอ่ะ โอ้โหน้องดูดิดูดิดูดิ อุ้ยชิบหายแล้วอุ้ยอุ้ยน้องเชียวเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวขึ้นนกดิ ขึ้นโอ้โหไอ้บ้ามันหลุมได้ไงวะเฮ้ยเดี๋ยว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 รอมาตรงนี้ก่อนน้อง ไอ้บ้าเอ้ย บ้ามันกัดชุดเทคเราคือ damage มันแรงมากนะครับสำหรับเจ้าคาโน่ตัวเนี้ยโอ้ยชุดเทคหายไปครึ่งหนึ่ง เฮ้ย โอ้โหนั่นเลือดกระฉูด <laughs> โอเคโอเคน้องให้มันอยู่หลังกำแพงไว้โอเคเดี๋ยวโอ้ยชุดเทคพี่เกือบแตกเลยนะ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวรอมันลงมาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน คือเรามีจุดที่ได้เปรียบนะยุทธศาสตร์นะอย่าไปเสียเปรียบมันมะ โอเคมาสิวะ เก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ โอ้ยบ้า ชุดพี่เกือบแตกเหลือ20,000เหลือ20,000ชุดพี่เกือบแตก ยิงทีประมาณ 2,000 นะพี่ว่า 2,000 นะ 18,000 ใช่ไหม คือเรายิงโดนไม่เต็มด้วยนะครับเพราะว่ามันมีบังเกอร์ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองแบบเต็มๆดูนะ เต็มๆอุ้ยไม่โดนไม่โดน วิ่งกลับมาดิ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตุ้ม อุ้ย อุ้ยเหลือเท่าไหร่เองพอเต็มๆมาน้องเหลือ10,000 กว่าปะ เฮ้ยจากแบบเท่าไหร่น่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้มันเงยหน้ามาเอาหน้ามาดิเอาหน้ามาดิเอาหน้ามาดิ เอาหน้ามาดิเอาหน้ามาดิ เอาหน้ามาดิ ติดไปเนี่ย โอ้ติดติดตกใจ เหลือ 7,000 เหลือ 7,000 สะใจจังโว้ยเดี๋ยว เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เรามีบังเกอร์อยู่นะครับมา ปังเหลือ 4,000 เอาวิ่ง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 หันหลังให้เหรอหันหลังให้หันหลังให้เหรอ ตูมดิ ตูมดิตูมไม่โดนว่ะ หันหน้ามาว่ะน้อง อุ้ยเหลือ 2,000 นัดเดียวตูมเหลือ 1,100 เหลือ 1,100 โอเคเดี๋ยวเราจะล่อให้มันเดินมาหาเลยนะครับจังหวะนี้ขอแบบเนื้อเนื้อเน้นๆสักดอกเถอะวะ ขอเน้นๆแบบจังๆสักดอกพี่มั่นใจว่าดอกนี้มันตายนะ เอาดิเอาดิเอาดิ มาดิมาดิ มาดิ ไม่หันละไม่หันละ ไม่หันละครับกระเด็นไปดิ <laughs> โอ้โหพับพี่บอกเลยว่าพับ งานนี้มีพับโอ้โห drop ของอย่างกากเลย โอ้โหพี่บอกเลยว่าดอกนี้พับ แต่พี่จะไม่ขอแล่เนื้อนะครับเพราะว่าโอ้โหบอกเลยว่าไม่ไหวจริงๆนะเพราะเนื้อมันนี่ <laughs> บอกเลยรับไม่ไหวจริงๆนะครับได้ให้แล่เนื้อของเขาไปด้วยนะเพราะว่าโอ้โหเนื้อน่องคงท่วมตัวนะ โอ้โหได้กระโหลกอย่างกากเลย <laughs> พี่บอกเลยสะใจนะครับRPG มันแรงจริงนะนี่ขนาด RPG ธรรมดานะแรงไม่แรงกิจกรรมวันนั้นเราแป๊บเดียวเราตายแล้วนะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีน้ำหนักนะครับโอเคน้องๆเสร็จจากฆ่าไอ้เจ้าอันฟาแล้วโอ้โหบอกเลยว่าสะใจ เอาละครับน้องๆตอนนี้พี่ก็ไปจับเจ้าน้องตัวตีหินมาแล้วนะครับ1ตัวเนาะแต่ว่านะครับพี่เท่าที่พี่บินดูนะครับ <laughs> คือแต่ละตัวนี่ช้ำๆทั้งนั้นเลยนะครับเลเวลจะน้อยนะครับไอ้เลเวล ก็มีทั้งมากแล้วก็น้อยนะครับแต่ปัญหาหลักๆที่พี่เจอเลยคือ น้องเขาจะ เลือดไม่เต็มเลยนะครับเนื่องจากว่า น้องเป็นตัวที่เวลาโดนโจมตีแล้วน้องจะขดตัวนะครับเพื่อหลบจากการโจมตีนะครับทำให้ เวลาใครมาโจมตีเขาอ่ะเขาก็จะแบบ ไม่ตายไงพอไม่ตายเขาเนี้ยเลือดจะเหลือน้อยนะครับแบบที่น้องๆเห็นเลยนะเลือดอยู่แค่ 2,700 เองนะครับโอ้โหพี่นี่เซ็งเลยแล้วเลือดน้องเด้งช้ามากกว่าเลือดจะเพิ่มนะครับ ซึ่งแม่พี่ไม่ชัวร์นะครับว่าพี่จะจับได้หรือเปล่านะกลัวน้องจะขดตัวก่อนนะครับ ต้องยิงถึงประมาณ10นัดเลยนะครับไม่รู้น้องจะทน damage ได้หรือเปล่าเนาะเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะลองยิงเขาเลยเนาะ โดยใช้นี่เลยนะครับค่าสลบ 1,800 เนาะยิงที่ห่างเนาะ เอาละ1นัดนะครับหวังว่าน้องจะไม่หดตัวลงไปนะครับ มันจะทำให้ น้องนั้น ไม่สลบนะครับ <laughs> พี่กลัวมันจะหดตัวกลับไปนะครับ2นัดแล้ว โอ้ยโอ้โห มาไอ้ลูกดอกแพงด้วยดันยิงติดหิน นั่นไงพี่ว่าแล้ว นี่ไงปัญหาน้อง นี่แหละปัญหานะครับเห็นปะเพิ่งยิงไป2นัดเองโอ้โหค่าสลบลงแบบรัวๆเลย ลอง ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแบบนี้แล้วค่าสลบจะขึ้นหรือเปล่าเนาะ โอ้โหน้องเกมแล้ว คงจับไม่ได้นะครับโอ้โหพี่ แม่ถ้าเลือดไม่เต็มนี่จับไม่ได้จริงๆนะครับโอเคเราคงต้องไปหาตัวใหม่กันแล้วแหละน้องๆเฮ้ยแนะนำนะครับถ้าหาเจอก็ให้ฆ่าไปเลยนะแบบนี้คือจับไม่ได้แน่นอนเนาะก็ยิงทิ้งไปเลย ไหนๆจับไม่ได้แล้วก็นะ ยิงทิ้งแม่งเลย เดี๋ยว ในเมื่อยิงตายยากก็โหจะแทงไม่เข้านะครับต้องยิงอย่างเดียวนะ น้องนี่แบบนี้เลย ในเมื่อมันยิงไม่เข้าไงในเมื่อมันจับไม่ได้ไงเราก็ ฆ่าทิ้งเลยนะครับเพื่อให้ตัวใหม่เกิดมานะก็เป็นว่าไอ้ตัวที่เลือดไม่เต็มนะครับน้องอย่าจับเลยมันจับไม่ได้นะครับต้องจับตัวที่เวลเต็มเนาะที่เลือดเต็มนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปหาตัวที่เลือดเยอะๆกันดีกว่านะครับน้องๆไป พี่แนะนำนะครับถ้าเราเจอตัวเฮ้ยพี่เจอ Amber oh my god พี่เจอ Amber โอ้โห8 Amber นะครับนี่ อุ้ยเป็น55 Amber เฉยโอเคนะครับพี่ก็จะแนะนำนะครับน้องๆก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราจะสามารถจับน้องเขาได้นะครับนั่นก็คือการฆ่านะครับแล้วก็ชิปออกมาเนาะ ก็พี่นะครับไปเจอเลเวล300ที่เลือดเหลือแค่ 2,000 นะก็ใช้สูตรเดิมเลยครับพี่ก็จัดการฆ่ามันนะ ทำอะไร raptor จะมาทำอะไรเอา นี่นะครับน้องเห็นปะเลือดมันไม่เต็มเห็นไหมเลือดเหลือ 4,000 กว่าจากเลือด 4,000 น่ะ ฆ่าไปเลยนะครับแล้วก็ให้น้องๆนะครับเอาชิปจากในตัวน้องนะนี่นะไปชุบนะครับพี่ก็เอามาแล้วนะครับเลเวล300นะ บอกเลยว่ามันต้องใช้วิธีนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ดูดิแต่ละตัวนอนขดกลมอยู่แบบเนี้ย <laughs> ชาติไหนเลือดจะเต็มแล้วเราจะจับได้นะ บอกเลยว่าคงจับไม่ได้นะครับน้องดังนั้นก็นะใช้วิธีพี่ดีกว่านะครับเอาชิปไปชุบชัวร์กว่านะครับคือบินไปหาเลยนะครับเอาเลเวลที่เราต้องการนะครับ ที่น้องๆต้องการเลยนะเพราะว่าค่าชุบก็ไม่แพงนะพี่เลเวล300ที่พี่เจอมาเนี่ยชุบแค่29 Amber นะครับพี่ก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการชุบเนาะเพราะว่าให้พี่ไปหาเลือดเต็มคงหาไม่ได้นะครับ นี่นะครับแทนชุบของพี่เนาะมันก็จะไปเกิดตรงกลางนะนี่เลยน้องๆ29 Amber อ้าว คืออะไรอ่ะ ต้องรออีก11นาทีถึงจะชุบได้เหรอ ใช่ปะ ใช่ไหม ชัวร์เลยน้องต้องรออีก11นาทีนะครับถึงจะชุบได้นะโอเคไม่เป็นไรรอก็รอเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ตอนที่ชุบได้ก็แล้วกันนะครับน้อง เอาล่ะครับน้องๆตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะจับน้องเขาแล้วนะครับก็แหมดันมาตรงกับเวลากลางคืนเนาะ โอเคแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะ จับกันเลยนะฮะแต่ก่อนจะจับก็ต้องชุบก่อนเนาะพอเอาชิปของน้องนะครับใส่ไปในนี้นะ รอ10นาทีตามที่พี่ได้บอกไว้เนาะ โอเคอัดคลิปอยู่เนาะโอเค กดชุบเลยนะครับแล้วก็เตรียม เอาเจ้าเจนนะครับมาคีบน้องไปเลยนะ ก่อนที่กีก้านะครับ จะงับน้องไป คีบไปเลยนะ โอเคนะครับเราจะเอาน้องมาไว้ฝั่งนี้น้อง โอ้ต้องขออภัยในความมืดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของน้องนะครับพี่เลยต้องมาตรงนี้นะ โอเคจับกันท่ามกลางความมืดนะครับโอเคเห็นปะเลือดถึงจะเต็มนะครับ แบบนี้เลยเนาะ เอาละคราวนี้เราก็ทำการ ยิงน้องได้เลย คราวนี้น้องจะแบบ เป็นเป้านิ่งให้เราจับแล้วนะครับไม่ใช่เป้านิ่งดิคือเราจะจับน้องได้แบบชัวร์ๆนะ ไม่ต้องกลัวว่า มันจะหดตัวกลับไปนะครับเพราะว่าเลือดมันเยอะนะ แล้วยิ่งลูกดอกของเราทำค่าสลบได้สูง มันก็ยิ่งง่ายนะครับที่ น้องนะครับ จะโดนเราจับนะฮะ ยิงเข้าหัวอย่างเดียวเลยนะครับน้องวิ่งช้านะ นี่นะครับน้องวิ่งช้าเราก็ล่อเขาแบบนี้นะให้น้องเขาวิ่งเข้ามานะเนี่ยใกล้จะสลบแล้วนะครับ หันหลังให้แบบนี้ ชัวร์ครับใกล้จะสลบแน่นอน เรียบร้อย ยิงไปไม่กี่นัดเองนะครับน้องสลบแล้ว เลเวลก็จะอัพมาอีก150นะครับก็จะเป็น450นะครับว้าว เอาล่ะตอนนี้เราก็รอนะครับให้น้องเขาหิวเนาะก็สีอาจจะไม่สวยนะครับแต่ stat ก็ถือว่าดีมากๆนะครับน้ำหนักเอ่ย damage ก็ไม่จำเป็นนะครับ นี่นะครับคือเป้าหมายของเรานะครับค่าสลบก็ดูสิ 15,000 นะครับบอกเลยว่านี่นะครับคือวิธีการจับน้องที่ดีนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเรากลับไปหาตักเตรียมยาคูณ10แล้วก็ผลไม้นะครับรอน้องหิวแล้วก็มาจับกันเนาะ โอเคใส่ยาคูณ15ไปเลยนะครับปึ๊บ แล้วก็ใส่ นี่ โอ้โหนี่ขนาดยาคูณ15นะครับยังกินแค่ครั้งละ15นะ เรียบร้อยน้องจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพศผู้เนาะเลเวลเด้งมาที่449เลยนะครับนี่น้องก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าเรามีอานน้องเขาหรือเปล่าเนาะ ติดตัวมีไหม ตืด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 ไม่มีนะครับโอเคไม่ใช่ปัญหาเนาะเดี๋ยวเราไป craft ที่เครื่อง craft กันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่ขอคีบน้องเขาไปด้วยนะโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละ เฮ้ยพี่คีบไม่โดนว่ะ เอาละ นี่ ชวบมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็จะ เอาเฮ้ยอาจารย์พี่มันขยันเดินจังวะ เอา เป็นอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ตั้งเอาชื่อออกก่อนนะครับนี่นะครับเข้ามาที่วิดีโอเนาะแล้วก็ติ๊กอันบนออกนะครับแล้วกด apply ไปเลย FP apply อะไรนะ แค่นี้นะครับเขาก็จะนั่นแหละ นี่นะฮะแล้วน้องกินเก่งนะครับบอกเลยนะน้องเป็นไดโนเสาร์ที่กินเก่งมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำสีให้กับน้องเขานะครับ สีที่พี่เลือกจะทำให้กับน้องเขา ขอเป็นสี อะไรดีครับน้องๆ สีแดงไหม <laughs> ต้องดูก่อนนะครับว่าน้องเขามีสีหลักเป็นสีอะไรนะ น้องไปไหนแล้ววะ น้องไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยหาน้อง โอเคได้ยินเสียงเดินอยู่ตุ๊กๆแถวนี้แหละเดี๋ยวหาอานก่อน พี่มีบูปินอานน้องเขาหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะเหมือนจะไม่มีนะครับโอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราก็มา craft อานน้องเขาเลยนะอานน้องเขาก็ craft ได้ที่เลเวล เท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะหาก่อน อานน้องเขา craft ได้ที่เลเวล34เองนะครับน้องๆโอเคแล้วก็นี่เลยนะ craft มาเลยนี่ อานน้องเขานะครับ ใครอยากได้ armor สูงๆก็เหมือนเดิมนะสั่งซื้อจากแอดมินนะครับ armor ก็จะดีกว่า ที่เราใช้ณจุดๆนี้นะจ๊ะโอเคหนักอึ้งเลยที่หนักไม่ใช่อะไรกระสุนปืนนะครับ เอาเฮ้ยน้องใคร ขี่ผ่านไปนู่นน่ะ ใครขี่นกผ่านไปตรงนู้นนะครับโอเคไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะ เอาอานใส่ให้น้องแล้วก็มาลอง test ขี่น้องกันดูนะ โอเคนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับก็สำหรับสีนะครับว่าจะทำสียังไม่ได้ทำเลยเอาผงออกมาก่อนเนาะ คือ ว่าจะดูสีหลัก เอ้ยน่าจะทำเป็นสีแดงก่อน ลองนะครับลองสีแดงก่อนเลยเนาะ ป้าบเพราะสีแดงมันค่อนข้างจะเป็นสีที่โทนแจ่มนะครับนี่ น้องจะตัวเล็กนะครับแต่ว่าน้องมี skill ในการกลิ้งที่ค่อนข้างดีนะสีแดงสีแดงสีแดงเอาละนี่นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะน้องเขาจะฟาร์มหินได้เก่งมากเลยนะครับนี่ แล้วก็ฟักปืน นี่นะครับเวลากลิ้งหนีนะเวลาลงไปในสนามรบนะเราจะใช้สูตรนี้นะครับในการกลิ้งนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ ฟักปืนขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงจิ้วอ้าวตกขึ้นใหม่นะครับ <laughs> นี่ ปัง reload นะครับแล้วก็หนี ด้วยการกลิ้ง <laughs> เราจะใช้วิธีนี้นะครับในการสู้นะแล้วก็ตุ้มโอ้โหน้องเป็นนักฟาร์มหินที่ดีพี่บอกเลย นี่ซ้อมไว้ซ้อมไว้น้องซ้อม ซ้อมซ้อม พี่จะ up เป็น speed ให้กับน้องเขานะครับเพราะว่าอาจจะต้องใช้นะครับ speed นะครับในการ กลิ้งหลบนะ ย่อฟาร์มโหแต่ถ้าน้องอยู่ในน้ำนี่พี่บอกเลยโคตรแรงนะ เครื่องแรงมากเลยนะครับเวลาน้องอยู่ในน้ำนะถึงบนบกจะช้านะครับขาจะสั้นนะแต่อยู่ในน้ำนี่โคตรแรงนะบอกเลย <laughs> ดูฟาร์มหินดิปุ้ง เป็นตัวฟาร์มหินแล้วต่อจากนี้ กลิ้งหลบ หลบหลบน้องกลิ้งกลิ้งกลิ้งนี่เวลาใครจะยิงเราก็กลิ้งหนีนะรุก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 ตึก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 แบบนี้เลย <laughs> up เป็น speed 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 โอเค จึ๊บโอเคหูสีฉูดฉาดกันเลยทีเดียวนี่น้องอึบ่อยนะครับต้องคอยระวังดีๆเดี๋ยวหลบหลบลูกปืนจากน้องๆเขานะครับปุ๊บปั๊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 บกลิ้งหนีจึ๊บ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 หยุดปุ๊บฟักปืนปั๊บยิงตุ้ม <laughs> หวังว่าเราจะทำได้แบบนี้นะครับในสนามรบนะโอเค up เป็น speed นะครับแล้วก็สีนะเฮ้ยสีแดงว่ะ สีแดงมาว่ะ สีแดงมาว่ะ นี่น้องสีสวยนะครับเนี่ยเวลาทำสีนะเราจะใช้สีนี้นะครับในการเข้าไปสู้นะ ดูดีน้องโคตรเจ๋ง <laughs> เอียดตีเลยหูสีน้องฉูดฉาดมากเลยนะครับน้องๆโอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ skill ของน้องก็จะมีท่ากลิ้งนะครับกับท่าตีหินธรรมดาแบบนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูท่าตีหิน ฮึบ ดูจอตีไม่ถึง <laughs> ตีไม่ถึงนี่ นี่นะครับ skill ของน้องเขานะความโดดเด่นของน้องก็คงจะเป็นเรื่อง การกลิ้งนะครับแล้วก็การที่จะมาฟาร์มเหล็กได้เนาะเดี๋ยวพี่จะถอดสร้อยทองของพี่ก่อนนะ คือพี่มีสร้อยทองไง โอเคเดี๋ยวเราจะเอาสร้อยทองใส่ไปให้น้องเขานะ ปั๊บ ชึบนี่ ใส่สร้อยทองให้กับน้องเขานะครับดูทำน่ารักกันเลยทีเดียว อ่ะสีแดงเข้าไปอีก โอ้โหแดงสดเลยผมว่าน่าจะแดงสุดแค่นี้นะครับก็นี่แหละเอาแค่นี้ละน้องสีแดง นี่นะครับบอกเลยว่าโคตรน่ารัก ดูดิกลิ้งแบบหลุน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  <laughs> กลิ้งแบบหลุนหลุนนะครับฟาร์มแท้ได้ปะเนี่ยน้องเนี่ย จึ๊บ โอ้โห ฟาร์มไม่ได้ เฮ้ยได้ว่ะฟาร์มแท้กับฟาร์มไม้ได้ด้วยโอ้โหดู นี่ up speed ไว้พอสมควรนะครับน้องๆกิ้ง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 โดดได้ไหมระหว่างกลิ้งไม่โดดได้ด้วย ไม่ได้โดดไปเอาอะไรฮะโดดมาเอาคบเพลิงนะครับนี่ประมาณนี้นะครับน้องๆ โหใครสนใจก็บอกเลยว่าสามารถจัดได้เลยนะครับ นี่อ๋อเจ้าปืน อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับคือหยิบขึ้นมาโชว์เฉยๆนะ <laughs> อันนี้บอกเลยนะไม่ได้ใช้นะครับอันนี้หยิบมาโชว์เฉยๆนี่อย่างเท่ reload หน่อย reload โชว์หน่อยดิ ยิงเพื่ออะไรเนี่ย กระสุนเยอะเหรอ อยากจะ reload โชว์ไง reload โชว์ดิ นี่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 พี่บอกเลยอย่างเท่ อันนี้เท่กว่านะ reload อันนี้เท่กว่านะครับ นี่สับออกยัดใหม่ นี่ <laughs> พี่บอกเลยโคตรเหมาะนะฮะ เอาละครับ ก็เป็นว่า EP นี้นะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์สนุกสนุกมันๆ มาเจอกันอีกแน่นอนนะครับน้องๆ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่ขอซ้อม ใช้ไอ้เจ้าหินกลิ้งตัวนี้ก่อนนะครับน้องๆ โอเคนะครับเหมือนจะกลิ้งติดแล้วแหละ <laughs> โอเคครับน้องๆ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอซ้อมมือก่อน แล้วก็หยุดชึบ แล้วก็ ชึบ ฟักปืนยิงปั้ง <laughs> โอเค แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอ้ยอย่าเหยียบฉัน